ณดาวอันกันดารสุดขอบจักรวาลห่างไกลความเจริญล้าหลังจากโลกไป เก้าร้อย ปีดวงหนึ่ง ทีม เอส จี วัน ได้เดินทางผ่านสตาร์เกตมาโผล่ที่ซากปรักหักพังของศาสนสถานที่ถูกทำลายไปนานแล้วในอดีต พวกเขาได้เดินสำรวจบริเวณโดยรอบของสตาร์เกตแต่ว่าพวกเขาก็ไม่พบกับสัญญาณชีวิตเลย พวกเขาเลยคิดว่าบริเวณสตาร์เกตอาจจะเป็นเขตหวงห้าม ต่อมาพวกเขาก็ได้ยินเสียงหมาเห่าเหมือนกำลังไล่กวาดอะไรมาทางพวกเขา เมื่อพวกเขามองไปยังทางเสียงนั้น พวกเขาก็พบว่ามีชายคนหนึ่งถูกฝูงหมาไล่ตามมาติดๆ พวกเขาเลยได้เข้าไปช่วยชายคนนั้นไว้ และชายคนที่พวกเขาได้ช่วยไว้นั้น เขามีชื่อว่าอาบู แห่ง ชาวได ซึ่งเป็นชนเผ่าเล่ร่อนที่เลี้ยงสัตว์ตามท้องทุ่ง ทีม เอส จี วัน จึงโกหกไปว่า พวกเขามาจากทะเลแห่งโอกาดา แต่พออาบูเขาเห็นคาร์เตอร์ที่เป็นผู้หญิง เขานั้นก็ได้ทำตัวแปลกๆ ซึ่งมันก็ทำให้ทีม เอส จี วัน รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่ว่าจู่ๆมันก็ได้มีชายสามคนควบม้ามายังทางพวกเขา สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพุง movie กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง สตาร์เกท เอส จี วัน ซีซั่นหนึ่งตอนที่สี่ให้รับชมกันนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อชายทั้งสามควบม้ามาถึงบริเวณที่ทีม เอส จี วัน อยู่ ชายทั้งสามก็ได้ชักอาวุธออกมาจะเล่นงานทีม เอส จี วัน แต่ว่าพ่อของอาบูก็ควบม้าตามมาพอดี และสั่งให้ชายทั้งสามคนลดอาวุธลง อาบูเลยบอกกับพ่อของเขาว่าทีม เอส จี วัน ได้ช่วยชีวิตเขาไว้ ไม่ให้โดนฝูงหมากินเป็นอาหาร และเผ่านี้ก็มีกฎแปลกๆคือ ผู้หญิงนั้นห้ามพูดหรือออกความเห็นในที่สาธารณะ เพราะพอคาร์เตอร์พูดออกมา พ่อของอาบูก็จะสั่งฆ่าเธอ เพราะมันผิดกฎ แต่อาบูก็ห้ามพ่อของเขาไว้ เพราะทีม เอส จี วัน คือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ พ่อของอาบูเชิญทีม เอส จี วัน ไปยังค่ายพักของพวกเขา พอเดินทางมาถึงค่ายพัก แดเนียลก็สังเกตเห็นว่า คนเผ่านี้มีวัฒนธรรมเหมือนกับยุคสมัยของเจงกิสข่านบนโลกมนุษย์ ส่วนทางคาร์เตอร์ก็ถูกจับไปแต่งตัวใหม่ในชุดของหญิงสาวพื้นเมือง เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาวัฒนธรรมของชนเผ่าบนดาวดวงนี้ และพอตกช่วงกลางคืน ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกอยู่ที่งานเลี้ยงต้อนรับ คาร์เตอร์ที่หลับพักผ่อนอยู่ในเต็นท์ เธอก็ถูกกลุ่มคนลึกลับมาจี้จับตัวไป พอรุ่งเช้าแดเนียลได้มาตามคาร์เตอร์ที่เต็นท์ แต่ว่าก็ไม่พบตัวคาร์เตอร์ พบเพียงข้าวของที่กระจัดกระจาย เกลื่อนไปทั้งเต็นท์ ตัดมาทางด้านคาร์เตอร์ คนที่ลักพาตัวเธอมานั้น จริงๆแล้วก็คืออาบูนั่นเอง เขาได้บอกคาร์เตอร์ว่าที่เขาลักพาตัวเธอมานั้น ก็เพื่อที่จะเอาตัวเธอไปขาย และที่ที่เขากำลังจะพาเธอไปนั้น ผู้คนไม่ได้ใจดีเหมือนที่ค่ายของพ่อของเขา ตัดมาทางโอนิลและแดเนียล พวกเขาได้ค้นหาคาร์เตอร์จนทั่วค่าย แต่ก็ไม่พบ แต่ทิวนั้นเขาก็พบรอยเท้าม้าที่ออกจากค่ายไปไม่นาน พ่อของอบูเลยบอกว่านั่นเป็นรอยเท้าม้าของอบู และเขาจะให้ม้าแก่ทีม เอส จี วัน เพื่อออกตามหาคาร์เตอร์และลูกชายเขา และเขานั้นจะนำทางทีม เอส จี วัน ไปยังที่ที่ลูกชายเขาน่าจะไป ตัดมาทางด้านอบูและคาร์เตอร์ ทั้งสองได้เดินทางมาถึงค่ายของเผ่าแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นค่ายของเผ่าที่เป็นศัตรูกับค่ายของพ่ออบู อบูพาคาร์เตอร์มาที่นั่น ก็เพื่อที่จะนำคาร์เตอร์มาขายให้กับหัวหน้าเผ่าของค่ายแห่งนี้ โดยสิ่งที่อบูอยากได้ในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ก็คือ นายา ลูกสาวของหัวหน้าเผ่าเผ่านี้ แต่ว่าหัวหน้าเผ่าก็บอกว่าเขารับข้อเสนอนี้ไม่ได้ เพราะเขาจะให้ลูกสาวของเขาแต่งกับหัวหน้าเผ่าแห่งทะเลทราย และในอีกสามวันข้างหน้า หัวหน้าเผ่าแห่งทะเลทรายจะเดินทางมายังค่ายนี้ เพื่อรับตัวนายาไปแต่งงาน และหัวหน้าเผ่าก็เอาทองให้กับอบูสามร้อยเพื่อแลกกับตัวคาร์เตอร์ โดยที่เขาไม่สนด้วยซ้ำว่าอบูจะรับข้อเสนอนี้ไหม อบูก็เลยได้แต่ก้มหน้าก้มตารับข้อเสนอนี้ไป หนังตัดมาทางทีม เอส จี วัน และพ่อของอบู ตอนนี้พวกเขาได้พากันหยุดพัก พ่อของอบูเลยเล่าให้ทีม เอส จี วัน ฟังว่า ทำไมพวกเขาถึงไม่ให้ผู้หญิงเปิดเผยตัวในที่สาธารณะ นั่นก็เพราะว่าเพื่อซ่อนพวกผู้หญิงจากพวกปีศาจที่พาพวกบรรพบุรุษของเขามายังดาวดวงนี้ เมื่อครั้งในอดีตกาล แม้เวลาจะผ่านมานาน พวกเขาก็กลัวว่าพวกปีศาจจะกลับมาอีก จึงยังรักษากฎข้อห้าม ไม่ให้ผู้หญิงเปิดเผยตัวหรือพูดในที่สาธารณะ ตัดมาทางด้านอบู เขาได้แอบเข้ามายังหลังค่ายของเผ่าศัตรู เพื่อนัดนายาให้หนีไปกับเขาในคืนนี้ ส่วนทางคาร์เตอร์นั้น ตอนนี้ก็ถูกหัวหน้าเผ่าแห่งป่านั่งเฝ้าอยู่ในค่าย ไม่มีโอกาสให้เธอได้คิดหนีเลย และพอทุกคนในค่ายวุ่นกับงาน คาร์เตอร์ เธอก็ได้โอกาสหนีมาขโมยม้า และควบม้าหนีออกจากค่ายไป แต่ว่าก็หนีไปได้ไม่ไกล ก็ถูกลูกน้องของหัวหน้าเผ่าแห่งป่า จับตัวกลับมาที่ค่ายอยู่ดี เมื่อเธอถูกจับกลับมาที่ค่าย เธอการหัวหน้าเผ่าแห่งป่าก็โกรธมาก และเขาก็ขู่ว่าจะสอนวิถีชีวิตของผู้หญิงในเผ่าของเขาให้กับคาร์เตอร์ อันนี้แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคือการขู่หรือไม่ เวลาต่อมาลูกสาวของหัวหน้าเผ่าแห่งป่าก็ได้เข้ามาคุยกับคาร์เตอร์ เพื่อให้คาร์เตอร์นั้นช่วยเธอไม่ให้ต้องแต่งงานกับหัวหน้าเผ่าแห่งทะเลทราย ซึ่งคาร์เตอร์ก็ได้รับปากว่าจะช่วยเธอ ตัดมาทางทีม เอส จี วัน และพ่อของอบู พวกเขาตามรอยอบูและคาร์เตอร์มาจนถึงค่ายของเผ่าแห่งป่า พวกเขาจึงพากันเข้าไปหาเธอการที่เป็นหัวหน้าเผ่าแห่งนี้ เมื่อคาร์เตอร์เห็นทีม เอส จี วัน เธอจึงได้แอบวางเพลิงในค่าย เพื่อให้พวกลูกน้องของเธอการหันมาสนใจไฟที่กำลังไหม้ค่ายอยู่ แล้วเธอก็บอกให้นายารีบหนีออกจากค่ายไป ส่วนทางทีม เอส จี วัน กับพ่อของอาบูก็ได้ไปเจรจาขอซื้อคาร์เตอร์คืนจากทางเทอร์การ แต่ว่าถึงจะเสนอราคาไปสูงเท่าไหร่ เทอร์การก็ไม่ยอมขายคาร์เตอร์คืนให้ จนสุดท้ายโอนิลจึงได้เอาปืนพกมายิงโชว์ ทำให้เทอร์การนั้นสนใจมันเป็นอย่างมาก ทำให้เขายอมส่งคาร์เตอร์คืนให้ เพื่อแลกกับปืนสั้นของโอนิล เมื่อได้ตัวคาร์เตอร์แล้ว พวกโอนิลก็พากันรีบเผ่นออกจากค่ายแห่งป่าทันที หลังจากออกมาจากค่ายแห่งป่า พวกเขาก็ได้พากันตั้งค่ายพักระหว่างทาง เพราะมันเริ่มจะมืดแล้ว พอรุ่งเช้าจู่ๆอาบูก็ควบม้ามาหาพวกเขา พร้อมท่าทางที่แตกตื่น คาร์เตอร์จึงถามอาบูว่า ตอนนี้นาย่าอยู่ที่ไหน ทำไมอาบูมาคนเดียว อาบูจึงบอกว่า ระหว่างที่นาย่ากำลังไปหาเขายังจุดนัดพบ เธอกลับโดนพ่อของเธอตามไปทัน และจับตัวกลับไปยังค่าย และเธอจะถูกพ่อของเธอนั้นประหาร เพราะว่าทำผิดกฎของเผ่า อาบูจึงมาขอร้องให้ทีม เอส จี วัน ช่วยเขาไปบุกชิงตัวนายากลับคืนมาก่อนที่เธอจะถูกประหาร แต่โอนิวก็ไม่เห็นด้วยที่จะไปช่วยนายา เพราะมันอาจก่อให้เกิดสงครามระหว่างเผ่าขึ้น และดาวดวงนี้ก็ไม่ใช่โลกมนุษย์ มันมีกฎของดาวดวงนี้อยู่ พวกเขาไม่ควรจะเข้าไปแทรกแซง แดเนียลจึงได้ถามทางมูกัน พ่อของอาบูว่ามันมีกฎอะไรบ้างของดาวดวงนี้ที่พอจะหยุดการประหารนายา โดยที่ไม่ก่อให้เกิดสงครามได้บ้าง มูกันก็นึกอยู่สักพัก และดูเหมือนว่ากฎที่ว่านั่นมันจะมีอยู่จริงๆ หนังตัดมาทางค่ายของเผ่าแห่งป่า ตอนนี้นายาเธอถูกนำตัวมาที่ลานประหาร เพื่อที่จะทำการประหารเธอ โดยวิธีการประหารนั้นก็คือ ให้ผู้คนในเผ่าใช้หินลุมปานายาจนกว่าเธอจะสิ้นใจ และในระหว่างที่ทุกคนในเผ่ากำลังจะปาหินใส่เธอ อาบู พ่อของเขาและทีม เอส จี วัน ก็โผล่เข้ามาห้ามไว้ได้ทันพอดี โดยมูกันได้อ้างกฎที่ว่า หัวหน้าของเผ่าสามารถคัดค้านการประหารคนในเผ่าอื่นได้ โดยหัวหน้าเผ่าที่เข้ามาห้ามการประหารจะต้องใส่เดี่ยวกับหัวหน้าเผ่าที่เป็นคนสั่งประหาร จนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะจบชีวิตลง และชีวิตของนักโทษที่ถูกประหารจะขึ้นอยู่กับผลการใส่เดี่ยวกันของหัวหน้าเผ่าทั้งสอง แต่เธอการนั้นเขาก็ไม่ค่อยอยากจะสู้กับมูกันนัก เพราะว่ามูกันนั้นเขาแก่มากแล้ว และถึงสู้ไปเธอการก็ชนะอยู่ดี แล้วลูกสาวของเขาก็ต้องถูกประหารเหมือนเดิม มันจะทำให้การตายของมูกันนั้นดูไร้ค่า คาร์เตอร์ที่ยืนฟังอยู่ เธอจึงอาสาจะสู้กับเธอการเอง ซึ่งเธอการเองก็ตกลงรับข้อเสนอ เพราะเขาก็อยากจะสั่งสอนคาร์เตอร์อยู่ไม่ใช่น้อย แล้วเมื่อทั้งคู่เริ่มใส่เดี่ยวกัน พวกเขาก็สูสีกันพอสมควร แต่ว่าด้วยความที่คาร์เตอร์นั้นจบหลักสูตรศิลปะการต่อสู้การป้องกันตัวขั้นที่สาม เธอจึงจัดการเธอการได้ในที่สุด ทำให้นายย่าไม่ถูกประหาร ทุกคนจะได้กลับไปที่ค่ายแห่งท้องทุ่งอย่างปลอดภัย และมันจะไม่เกิดสงครามระหว่างเผ่าขึ้น และในตอนท้ายของเรื่อง อาบูก็ได้แต่งงานกับนายาตามที่เขาตั้งใจไว้ มูกัน หัวหน้าเผ่าแห่งท้องทุ่งก็ได้ยกเลิกกฎเกี่ยวกับผู้หญิง ทำให้ผู้หญิงทุกคนในเผ่ามีอิสระที่จะสามารถทำอะไรก็ได้ ส่วนทางทีม เอส จี วัน พวกเขาก็ได้พากันไปที่สตาร์เกตเพื่อที่จะเดินทางกลับโลก และพวกเขาก็ได้ยาพื้นเมืองบางอย่างติดมือมาด้วย ซึ่งพวกเขาต้องนำไปแยกองค์ประกอบดูอีกทีว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้ว สตาร์เกต เอส จี วัน ในตอนที่สี่นี้ก็จบลงไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นเลยนะครับ ต้องคอยรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ แอดบอกเลยว่ามันจะมันทะลุจักรวาลแน่นอน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ